นี่ข้ามช็อตไปเลยนะคะ ถ้าสมมุติไม่ผ่าน จะมีวิธียังไงให้ประชาชน หรือทางพรรคการเมืองนำเสนออย่างไร เพื่อโน้มน้าวให้มันผ่านนะคะ คืออยากให้ผ่านนะคะ
ไม่ผ่านก็ไม่ให้ผ่านเชื่อ
ครับ โอเคขอบคุณครับ
เชื่อมั่นไม่มี
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมให้ทั้งสองท่านตอบก่อนนะครับแล้วก็ถ้าทางอาจารย์ปุรพริษฐ์กลับมามีอะไรเสริมก็เสริมได้เลยครับ
ผมตอบสองประเด็นนะครับที่น่าจะคาบเกี่ยวกับคำถามที่มาที่ผมนะครับหรือว่าคำถามที่เป็นทั่วไปนะครับ ประเด็นแรกเนาะ ต้องยืนยันแบบนี้นะครับว่าระบบการคัดเลือกสวที่เราเห็นกันไม่ใช่การเลือกตั้งสวนะครับผมขีดเส้นใต้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับการคัดเลือกสวที่ผ่านมาไม่ใช่การเลือกตั้งสวนะครับประชาชนไม่ได้มีสิทธิ์ในการไปเลือกตั้งสวโดยตรงมันเป็นกระบวนการคัดเลือกกันเองระหว่างผู้สมัคร
ใช่
ดังนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ร่างสองร่างที่ถูกยื่นเข้าสู่วาระหนึ่งเนี่ยยืนยันหลักการตรงกันว่าสสรมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตราบใดที่ร่างที่ผ่านวาระสามออกไปผ่านประชามติไม่ได้หากไปถึงจุดนั้นเนี่ยยังคงยืนยันว่าสสรเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่เจอปัญหาเดียวกันกับที่เจอในการคัดเลือกสวแน่นอน
ไม่มีบ้านใหญ่นะคะ
เพราะสสรจะมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มาจากการคัดเลือกกันเองที่อาจจะไม่ได้สะท้อนเสียงของประชาชนนะครับอันนี้เป็นประเด็นแรก แต่ประเด็นสองคือพอมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผลเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่ ก็เราเราทุกฝ่ายต้องยอมรับ นะครับ ถ้าประชาชนออกมาใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงแล้วกติกาทุกอย่างเป็นธรรมทุกฝ่ายทุกฝ่ายรณรงค์ให้ทัดเทียมกันผลออกมาเป็นยังไงผมคิดว่าเราต้องยอมรับอันนี้คือคือมาตรฐานของประชาธิปไตย
น่าจะเลยแล้ว ถ้าเราจะคิดแล้วถ้าเขามีบ้านใหญ่ใช่ไหมคะ ก็คิดได้ แล้วก็ไปเลือกคนของเขาเป็นสสรอ่าต้องคิดถึงไอ้นี่
ครับก็อย่างที่ผมเรียนนะครับอย่างที่ผมเรียนเนาะ
เอาเองเอาเอง
ผมว่าเราเราอย่าสับสนประเด็นนะครับ
เออ
ประเด็นแรกคือเอาคุยเรื่องระบบก่อน
อาม่าอยากเลือก
อ่ะเราเอาคุยเรื่องระบบก่อนนะครับ ระบบเนี่ยแตกต่างกันระหว่างการเลือกตั้งกับการคัดเลือกสวดังนั้นถ้าเกิดว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าไม่อยากให้สสรเจอปัญหาเดียวกันกับการคัดเลือกสวเนี่ยผมก็บอกว่าในเชิงระบบมันจะไม่เจอถ้าเรายืนยันหลักการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตราบใดที่กติกาเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแล้วผู้สมัครทุกคนรณรงค์ได้ทัดเทียมกันเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงอันนี้ผมว่า อำนาจอยู่ในปลายปากกาในมือประชาชนแล้วผลออกมายังไงเราก็ต้องยอมรับนะครับ ส่วนประเด็นเรื่อง เอ่อเดี๋ยว ลดเงื่อนไขหนึ่งในสามสวใช่ไหมครับผมผมขอบคุณมากสำหรับความเห็นนี้เนาะผมมีแค่สองประเด็นสั้นๆประเด็นแรกเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เราเสนอเนี่ยไม่ได้เป็นการตัดอำนาจสวในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสวยังคงพิจารณาเหมือนเดิม แล้วถ้าเป็นร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เอาแค่เกณฑ์หนึ่งในสองของสมาชิกรัฐสภาเนี่ยสสและสวจะมีสิทธิ์ทัดเทียมกันก็คือเข้ามาพิจารณาร่วมกันรวมกันเป็นเจ็ดร้อยคนเสียงข้างมากว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตัดอำนาจสวจากการพิจารณาแต่มันเป็นการตัดสิทธิพิเศษที่สวมีอยู่ณปัจจุบันผ่านเงื่อนไขหนึ่งในสามที่รัฐธรรมนูญหกสิบให้กับเขานะครับ ดังนั้นผมผมขอบคุณมากสำหรับประเด็นนี้ส่วนประเด็นที่สองอย่างที่ผมบอกแล้วครับ ขนาดปี หกสาม เรามีสวที่มาจากการแต่งตั้งจากคสช.เนาะแต่งตั้งโดยตรง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน แต่งตั้งโดยอ้อม ห้าสิบ คนนะครับ ยังเกินครึ่งเลยนะครับ ที่โหวตเห็นชอบกับการตัดเงื่อนไขหนึ่งในสามสว ฉะนั้นถ้าอันนี้จะเป็นเงื่อนไขที่ร่างฉบับนี้ไม่ผ่านจริงๆเนี่ยก็อย่าไปโทษประชาชนนะครับ ถ้าเขาจะบอกว่าสวชุดนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากกว่าสวชุดที่แล้วอีกนะครับ
ผมผมเพิ่มเติมสองสามเรื่องครับ ในประเด็นเดียวกันเรื่องเรื่องการตัดอำนาจสวหนึ่งในสามนะครับ ผมผมย้ำอย่างนี้ครับผมเข้าใจสิ่งที่คุณไอติมพูดแล้วผมเข้าใจสิ่งที่สวกังวล และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเราพยายามจะทำให้อำนาจหรือว่าหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทสสหรือบทสวมันเทียบเท่ากัน ก็คือเจ็ดร้อยคนของเราเนี่ยครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกัน ของพรรคเพื่อไทยเราเลยพยายามเสนอว่าเกินครึ่งหนึ่งอ่ะเกินสามร้อยห้าสิบไม่ได้สนใจว่าคุณจะต้องเป็นหนึ่งในสามของสวหรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฝ่ายค้านหรือสองในสามของสสอะไรเงี้ยเราเราไม่มีเรื่องนั้น เราต้องการแค่ครึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาในการผ่านกฎหมายเหล่านี้ ก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะชี้แจงกับทางสวนะครับ แต่หากทางสวยังกังวลเรื่องนี้ผมก็ยังบอกว่ามันอยู่ในในรายละเอียดที่เราคุยได้ในชั้นกรรมาธิการ หากคุณคิดว่ามีความจำเป็นที่ต้องถ่วงดุลด้วยกลไกสวหนึ่งในสามมันก็ยังกลับคืนเข้ามาได้ในการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการนะครับ ก็ไม่อยากให้ใช้เหตุผลนี้ในการคว่ำร่างใดร่างหนึ่งหรือร่างใดก็ตามนะครับ ส่วนในประเด็นที่สองเรื่องของว่าจะทำยังไงที่จะทำให้สวหรือว่าการผ่านร่างกฎหมายในวาระหนึ่งครั้งนี้เกิดขึ้นได้มากที่สุดนะครับ ผมก็ต้องย้อนไปไปตามความเห็นหรือหรือข้อเสนอของของอาจารย์ที่พูดว่าตอนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เองครับกลไกหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันผ่าน มันก็คือเป็นการตื่นตัวของภาคประชาชน แล้วก็การกดดันของภาคประชาสังคมต่างๆที่ที่ที่แข็งขันนะครับ ว่าอยากจะให้มันมันขับเคลื่อนต่อไปให้ได้จริงๆ ดังนั้นมันก็จะไม่ไม่มีใครที่ที่อยากจะทัดทานหรือว่าจะมามาขวางเจตนารมณ์เหล่านี้ครับ ผมว่าก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายในในเชิงของการรณรงค์หรือการตื่นตัวให้มากเพียงพอเพื่อให้การพิจารณาในวันที่ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยครับขับเคลื่อนไปได้แล้วก็บรรลุเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆผมว่าอย่างอย่างเรื่องของการตรงปกไม่ตรงปกหรือว่าเรื่องของการทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ไหมผมว่าอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะหาวาระอื่นมาพูดคุยกัน แต่ถ้าย้อนกลับมาเรื่องรัฐธรรมนูญผมก็พยายามยืนยันว่าสิ่งที่เราหาเสียงในปี หกหก กับสิ่งที่เราทำอยู่เนื้อหาเหมือนกันแล้วเราขับเคลื่อนเหมือนกันเราพยายามอย่างเต็มที่นะครับแต่ด้วยกลไกหลายๆอย่างของการแก้รัฐธรรมนูญมันมันยากจริงๆแล้วมันมีเงื่อนไขหลายเรื่องที่ต้องใช้เสียงในใช้เสียงหลายๆคนพร้อมๆกันนะครับมันไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเราเองเราก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับแต่ก็ยังให้คำมั่นอยู่ว่าเราพยายามจะจะทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่พรรคการเมืองในสัดส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเสียงเนี่ยจะสามารถทำได้ในในการประชุมของรัฐสภาครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ ก็ผมคิดว่าเอ่อจริงๆช่วยขยายต่อประเด็นอาม่าด้วยครับว่าจริงๆผมกับไอติมเคยทำรายงานฉบับหนึ่งเรื่องสสรแล้วเราก็กังวลเหมือนกันว่าระบบเลือกตั้งเนี่ยมันจะทำยังไงให้มันเป็นธรรมนะครับซึ่งจริงๆระบบเลือกตั้งเนี่ยมีหลายแบบนะครับแต่ว่าไอ้วันที่สิบสาม สิบสี่เนี่ยรับหลักการก่อนว่าเลือกตั้งนะแล้วระบบเลือกตั้งจะออกแบบยังไงเนี่ยเราคงต้องถกเถียงกันซึ่งมีรายละเอียดต้องเสนอเอามีคำถามเชิญครับเชิญครับ ของคุณไม้ครับ วิ่งวิ่งไวกว่าผมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวหกล้ม คือคืออยากจะถามว่าการที่ไม่ต้องเอ่อ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับไม่ต้องถามความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งอ่ะถ้าเกิดว่ามีคนไปยื่น แล้วเกิดศาลรัฐธรรมนูญตีตกอีกครั้งฮะแล้วจะทำยังไงครับ อันนี้ผมกังวลมากเลย
ครับ
ครับ
ครับก็ มันเป็นมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วนะครับที่สมาชิกเนี่ยอาจจะมีการยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมเข้าใจนะครับอันนี้อันนี้อาจจะต้องต้องดอกจันไว้ตัวใหญ่ว่าผมยังไม่ได้เช็ครายละเอียดแต่ผมเข้าใจว่ามีสองช่องเนาะช่องหนึ่งก็คือเหมือนกับที่เคยทำกันก็คือต้องเป็นการเสนอญัตติเข้ามาในที่ประชุมรัฐสภาแล้วจะส่งไปได้ก็ต้องเป็นมติที่ประชุมนะครับต้องได้เสียงข้างมากหรืออีกช่องหนึ่งเนี่ยถ้าใครไปเปิดมาตราสองห้าหกของรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเข้าใจว่าหลังจากมันผ่านความเห็นชอบสามวาระแล้วแล้วสมมติว่ามีประชามติปิดท้ายแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าก่อนหรือว่าหลังการทำประชามติเนี่ยมันมีช่องอยู่ว่าสมาชิกรัฐสภาสามารถเข้าชื่อเพื่อ ยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ว่าเนื้อหาของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยขัดกับ ขัดกับรัฐธรรมนูญในความเห็นศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นช่องที่ที่ที่มันก็ถูกรับรองไว้โดยรัฐธรรมนูญ แต่ประการแรกเนี่ยผมจะยอมรับว่าผมจะแปลกใจมากหากสมมุติว่ามีการยื่นเรื่องจริงและศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในลักษณะที่บอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ขัด กับรัฐธรรมนูญเพราะว่าผมก็ยืนยันว่าหลังจากเช็คจากข้อมูลหลากหลายฝ่ายมากนะครับแล้วก็จะเห็นว่ารายชื่อนักวิชาการที่ผมมานำเสนอวันนี้ก็ไม่ได้เป็นนักวิชาการที่อาจจะถูกมองว่ามีชุดความคิดเหมือนกับพรรคประชาชนหรืออดีตพรรคก้าวไกลซะทีเดียวก็มีนักวิชาการหลากหลายเฉดความคิดที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องรัฐธรรมนูญที่มองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ได้ขัดกับคำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติศาลรัฐธรรมนูญเกิดรับเรื่องและมีความวินิจฉัยออกมาจริงๆแล้วคำวินิจฉัยนั้นไปขัดกับสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยผมจะค่อนข้างประหลาดใจนะครับ อย่างที่เรียนว่ามันเป็นสิทธิ์ที่คือในในฐานะสสคนหนึ่งเนี่ยผมไม่เห็นถึงความจำเป็นต้องยื่นแต่ถ้าสสสวอื่นจะเสนอให้ยื่นแล้วสมมติว่าเขาประสบความสำเร็จในการยื่นไป เอ่อ ก็ต้องไปรอดูว่าศาลจะรับด้วยหรือเปล่าแล้วถ้ารับจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรแต่ผมจะ แปลกจะรู้สึกแปลกใจมากนะครับถ้าเกิดว่าวินิจฉัยออกมาแล้วกลายเป็นว่า สิ่งที่เราทำอยู่ขัด เพราะว่าอย่างที่บอกคือก่อนที่เราจะมาเดินตรงนี้เราก็เช็คหลายองค์ประกอบว่าสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ได้ขัดครับ
ผมเพิ่มเติมนิดเดียวยืนยืนยันเหมือนกันนะครับว่าไม่ได้เห็นความจำเป็นที่จะต้องยื่นเพราะรู้สึกว่าสามารถพิจารณาได้เลยแต่ถามว่าหากยื่นไปแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญ มีความเห็นว่าขัดหรือ ไม่สามารถทำได้เนี่ย จะจะจะเป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหาไหม ผมว่าในมุมผมนะผมว่ายังรู้สึกว่ายังดีกว่ายื่นไปแล้วได้คำตอบที่ไม่ใช่คำตอบกลับมาเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย สิ่งที่เราต้องการมาโดยตลอดตั้งแต่เรายื่นรอบที่แล้วนะครับคือเราอยากได้แนวทางที่ชัดเจนเพื่อให้เราขับเคลื่อนได้อย่างไม่เจออุปสรรคระหว่างทาง ตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนด้วยกลไกที่รัฐสภาเปิดให้เราบรรจุวาระแล้วก็พิจารณาซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีใครร้องด้วยเหตุผลอะไรหรือไม่นะครับดังนั้นเนี่ยเราด้วยตัวเราเองอ่ะเราไม่มีเจตนาที่จะร้องแน่นอนเพราะเราเชื่อว่าสิ่งนี้ถูกต้องแล้วแต่หากจะมีการร้องเพื่อให้วินิจฉัยเราก็มุ่งหวังที่ว่าคำวินิจฉัยนั้นนะจะสร้างความชัดเจนว่าแบบไหนทำได้แบบไหนทำไม่ได้หรือขั้นตอนควรจะเป็นแบบไหนไม่ใช่คำวินิจฉัยที่คลุมเครือแล้วก็จะสร้างสูญญากาศที่ทำให้การขับเคลื่อนต่อมันเป็นไปได้ยากก็ถ้าตอบคำถามสั้นๆก็คือผมยังไม่กังวลเรื่องของการที่ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าคว่ำนะครับมากกว่าการศาลรัฐธรรมนูญให้ความเห็นแบบไม่ให้ความเห็น ครับผมตามนั้นครับขอบคุณครับ
โอเคครับ จริงๆยังมีอีกหนึ่งคำถามแต่ว่าเอ่อ ผมจะชวนคุยเรื่องนี้ก่อนว่าคือคำถามของพี่ พี่เสื้อเสื้อสีชมพูนะครับสำคัญมากว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยจะเอายังไงต่อจริงๆเป็นคำถามที่สำคัญมาก อาม่าด้วยครับ <laughs> แต่ว่าเอ่อประเด็นก็คือว่าเอาวันนี้ก่อน จะทำยังไงดีให้มันผ่านอยากจะฝากอะไรถึงสมาชิกรัฐสภาด้วยกันหรือพี่น้องประชาชนว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อให้มันผ่านนะครับส่วนมันไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบสี่คิดกันครับเออแต่ว่าสิบสาม สิบสี่เนี่ยก่อนลงมติเนี่ยจะทำยังไงให้เพิ่มความเป็นไปได้มากที่สุดเดี๋ยวจะถามทางคุณหนุ่มทางคุณไอติมแล้วเดี๋ยวจะข้ามห้วยไปฝั่งโน้นนะครับเชิญครับ
ครับ จะทำยังไงให้ผ่านจริงๆเมื่อกี้ตอบตอบไปแล้วนะครับก็ ผมว่าก็ต้องต้องสร้างการตื่นตัวให้มากที่สุดนะครับผมว่า อย่างอย่างที่เราพูดตั้งแต่ต้นต้นรายการนะครับว่าเรื่องนี้นะปัจจุบันมันอาจจะถูกทำให้เบาไปไม่ได้ถูกทำให้เบาหรอกครับอาจจะถูกถูกละเลยไปจากกระแสสังคมอื่นๆที่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับทั้งเรื่องของการตัดไฟพม่าหรืออะไรก็ตามก็ถ้าในในฐานะผู้แทนนะครับเราก็คงจะพยายามพูดคุยกับกับคนในสภาให้มากที่สุดนะครับส่วนในฐานะของพี่น้องประชาชนก็อยากจะฝากทุกท่าน ช่วยช่วยกันตื่นตัวแล้วก็ช่วยกัน รณรงค์กับเรื่องเหล่านี้นะครับเพื่อให้ความชัดเจนมันมันมากขึ้นแล้วก็ช่วยเป็นหนึ่งในแรงส่งเสียงให้ให้การลงมติของรัฐสภาในวันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้ครับราบรื่นแล้วก็ให้คำตอบที่ชัดเจน ครับเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณครับ
ฝากสามคนได้ไหมฮะ สามกลุ่มเนาะในส่วนของสมาชิกรัฐสภาเนี่ยผมคิดว่าถ้าท่านมีข้อกังวลอะไร เกี่ยวกับร่างนี้รีบบอกครับจะได้รีบไปชี้แจงนะครับตอนนี้ผมก็กระตือรือร้นมากที่จะพยายามเจอกับสมาชิกรัฐสภาให้ได้เยอะที่สุดนะครับแม้กระทั่ง Morning Talk พวกนี้เนี่ยผมก็อยากจะไปแต่ว่าเห็นเขาเขียนว่าจำกัดสิทธิ์เฉพาะสวนะครับ ดังนั้นถ้ามีข้อกังวลอะไรเนี่ยอยากให้ให้ให้ชี้แจงมาให้เยอะที่สุดเราจะได้ช่วยกันตอบช่วยกันคลายข้อกังวลนะครับถ้าเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าพยายามจะคือผมสำรวจว่ามีสามข้อกังวลหลักเนาะข้อกังวลที่หนึ่งคือเอ๊ะตกลงเรามาพิจารณาและเดินหน้าประชามติสองครั้งได้ไหมอันนี้ก็หวังว่าตอบไปแล้วว่าไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับสองคือบางคนจะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ให้สสรไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองอันนี้ก็เรียนไปแล้วว่าจุดยืนอาจจะต่างกันระหว่างพรรคประชาชนกับฝั่งนั้นแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปอยู่ในตัวหลักการที่จะเป็นเงื่อนไขที่จะต้องตัดตกในวันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้ประเด็นที่สามคือความกังวลต่อส่วนอื่นๆของร่างเช่นเงื่อนไขหนึ่งในสามสวเช่นเงื่อนไขเกี่ยวกับการทำประชามติตามสองห้าหกวงเล็บแปด อันนี้ผมก็หวังว่า เอาตัวอย่างปีหกสามมาให้เห็นว่าความจริงเรื่องพวกนี้มันเคยเคยถูกถกเถียงมาแล้วแล้วก็รัฐสภาเห็นชอบอย่างท่วมท้นในวันนั้นนะครับ กลุ่มที่สองที่อยากจะฝากคือพี่น้องประชาชนเนาะผมคิดว่า ถ้าพี่น้องประชาชนคนไหนที่เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญเรื่องนี้เป็นประโยชน์เนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกันส่งเสียงเยอะๆในช่วง สี่ห้า วันที่เหลือผมคิดว่าเรื่องเทคนิคเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันสื่อสารมากที่สุดอันนี้อาจจะเป็นหน้าที่ของสสที่ต้องพยายามจะอธิบายในเชิงเทคนิคแต่ผมคิดว่าถ้าพี่น้องประชาชนช่วยกันสื่อสารให้เห็นว่าไอ้ปัญหาที่เราเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันหรือคำถามที่เรามีต่อระบบการเมืองเราอ่ะเช่นคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกกต ควรจะอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้งได้ดีกว่านี้ไหมถ้าทำได้ไม่ดีตามที่ประชาชนคาดหวังประชาชนทำอะไรได้บ้าง สิทธิเกี่ยวกับสิทธิของชุมชนในการแสดงความเห็นต่อโครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่มันควรจะดีกว่านี้ไหมเป็นต้นเนี่ยอยากจะช่วยพี่น้องประชาชน อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันสื่อสารว่าสิ่งเหล่านี้ความจริงมันข้ามเกี่ยวกับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่เราได้มาเขียนกติกาเหล่านี้ออกแบบระบบเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนอย่างที่สามก็อยากจะฝากท่านนายกนะครับเหมือนกับที่ผมพูดตอนแรกเนาะว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเห็นท่านนายกในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารเนี่ยออกมาพยายามเต็มที่ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้สำเร็จในวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นท่านนายกให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญถ้าผมจำไม่ผิดเนาะคือตอนที่นักข่าวไปถามว่า กรรมาธิการพัฒนาการเมืองจะขอเข้าพบ วันนั้นเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์เร็วๆว่าไม่ติด นะครับแต่ท้ายสุดท่านก็ไม่ได้มาพบนะครับท่านก็มอบหมายท่านอาจารย์ชูศักดิ์มานะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเห็นผมไม่รู้ว่าท่านนายกอาจจะทำงานเรื่องนี้อยู่เบื้องหลังโดยที่ไม่ได้สื่อสารอันนั้นเราเราเราไม่รู้
ไม่อันนี้ตลอดแบบนี้ตลอด
แต่ว่าในห้าวันที่เหลือเนี่ยอยากจะให้ท่านนายกสื่อสารแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเป็นนโยบายเรียกว่าเรือธงเลยก็ได้อันหนึ่งของรัฐบาลที่ได้ได้ประกาศไว้นะครับแล้วก็ยิ่งเราเชื่อว่า เสียงของสวมีความสัมพันธ์กับเสียงของพรรคร่วมรัฐบาล หรือว่าชุดความคิดของสวบางส่วนมีความสัมพันธ์กับชุดความคิดของพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ยยิ่งต้องให้ท่านนายก ออกมาแสดงบทบาทความเป็นผู้นำของรัฐบาลผสมนี้ แล้วก็ทำให้นโยบายรัฐบาลนี้ผ่านไปได้
เย้ถูกต้อง
โอเคครับเชิญทางอาจารย์ก่อนหรือคุณไมค์ก่อนก็ได้ครับ
จริงๆก็ทุกท่านก็พูดไปหมดแล้วครับ
อาจารย์พูดเลยค่ะอาจารย์พูดดี มีเหตุผลค่ะ
<laughs> ก็กลับ ไปเนี่ยวิชาปีหนึ่งเลยรัฐศาสตร์เบื้องต้นผมก็บอกนักศึกษาว่าถ้ามันมีเจตจำนงจะทำอ่ะมันทำได้หมดแหละ ก็ฝากท่านสมาชิกรัฐสภานะครับสสสว นะครับผมผมอาจจะพูดในมุม นักศึกษาดีกว่าว่าผมสัมผัสกับกลุ่มพวกนี้เยอะ นะครับคือ คือผมคิดว่า จากที่ผมสัมผัสมาเนี่ยแล้วก็ข้องเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญมา สองสาม ปีแล้วเนี่ย นะครับ คือผมคิดว่ามันเป็นฉันทามติ พอสมควรในหมู่คน Gen Z ว่า ประเทศไทยดีกว่านี้ได้
ใช่เย้ถูกต้อง
แล้วหนึ่งในหนึ่งใน ล็อกสำคัญ ที่มันมันเคลื่อนไปสู่จุดที่จะเป็นที่ดีกว่านี้ได้ ไม่ได้มันคือตรงนี้ไงคือรัฐธรรมนูญ นะครับผมก็ผมก็คิดว่าก็ย้อนกลับไปที่คำเดิมตอนที่เปิดรายการว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเราจะจะแก้สองห้าหกเพื่อตั้งสสร แล้วร่างรัฐธรรมนูญแค่เป็นกฎเอกสารกฎหมายผมว่าผมคิดว่ามันคือมันคืออนาคตของประเทศเราอยากจะส่งต่อ กติกาพื้นฐาน เห็นไหมความฝันใฝ่ ที่อยากจะเห็นประเทศนี้เป็นอย่างไรไปให้คนอีกรุ่นหนึ่ง เขายังไง นะครับเวลาผ่านไปเร็วนะทุกท่านผมกล้าพูดเลย ผมมาเป็นอาจารย์เนี่ยผมเรียนจบไปสิบกว่าปีเนี่ยวันนี้เป็นอาจารย์เนี่ยนักศึกษาที่นั่งกับผมวันเนี้ยผ่านไปอีกสิบปีเดี๋ยวก็ทำงานก็จะมาอยู่ในจุดที่ผมอยู่วันเนี้ย เอออย่าให้อย่าให้คนเหล่านี้เติบโตมาแล้วมีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่ทำอะไรกับเขา แล้วเป็นอะไรที่เขาต้องมาต้องมารับต้องมาแก้ อย่างนี้ เลยฝากไปที่ทางผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องในใจก็ก็อยากจะคิดถึงตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ ก็อยากจะฝากถึงสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ทั้งอยู่ในนี้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ดูกันอยู่ทางไลฟ์ด้วยนะคะ เอ่อ ประเทศมันดีกว่านี้ได้ใช่ไหมอาจารย์ จริง ประเทศมันดีกว่านี้ได้นะคะ แต่มันต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อน เราจะแก้อะไรไม่ได้เลย เราจะปลดล็อกอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ถ้าเราไม่ปลดล็อกรัฐธรรมนูญก่อนนะคะ เราจะไม่ได้มีอำนาจเต็มที่ในการกำหนดชีวิตตัวเอง ถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญก่อนเพื่อเปิดทางให้มีสสรมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น สิบสาม สิบสี่ นี้เป็นวันที่สำคัญจริงๆค่ะ อย่างที่มายบอกว่ามันเป็นเหมือนนัดชี้ชะตาของพวกเราเลย สิบสาม สิบสี่ นี้มันอาจจะเป็นวาระหนึ่งในการต่อรองกันของนักการเมืองเพียงเท่านั้นก็ได้ แต่สำหรับพวกเราไม่ใช่ไง สำหรับพวกเราประชาชนทุกคนมันคือนัดชี้ชะตานะคะ ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ นี้ไปอีกนานแค่ไหน เราจะได้พอเห็นช่องว่าง เห็นทางสว่างที่เราจะได้ออกจากรัฐธรรมนูญ หกสิบ นี้หรือเปล่า สิบสาม สิบสี่ นี้แหละมันจะเป็นตัวบอกนะคะ มันจะเป็นครั้งแรกที่สสหลังจากการเลือกตั้งเป็นต้นมาและสวชุดใหม่หลังจากการเลือกเป็นต้นมา จะได้พิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญค่ะทุกคน มันเป็นครั้งแรกที่เราจะได้รู้ว่านักการเมืองในสภาชุดนี้เขามีทัศนคติต่อรัฐธรรมนูญอย่างไรนะคะ และสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหากว่ามันผ่าน ถ้าหากว่ามันผ่านมันจะมีกระบวนการอีกหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เราจะต้องเกาะติดติดตามและเข้าใจมันให้ได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ผ่าน ปัญหาคือแล้วเมื่อไหร่อีกล่ะที่เราจะได้รู้ว่าเราจะได้แก้มันอีกเมื่อไหร่นะคะถ้าหากมันไม่ผ่านเราก็คงฟันธงกันได้เลยว่ามันคงไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลชุดนี้แน่นอนนะคะและคงกลายเป็นภาระของรัฐบาลชุดถัดไปแน่นอนนะคะ ดังนั้น ถ้าหากว่าทุกคนเห็นว่ารัฐธรรมนูญมันต้องเดินหน้าได้แล้วนะคะก็มีสี่ส่วนอยากจะชวนทุกคนทำนะคะอย่างแรกก็คือถ้าหากเห็นด้วยกับหลักการในสามข้อนี้นะคะข้อแรกเราขอให้นักการเมืองและพรรคการเมืองอ่ะรักษาคำพูด คือพูดอะไรไว้เนี่ยทำตามนะคะทำตามเลยอย่าไปอิดออด มั่นคงในหลักการของตัวเองเข้าไว้นะคะเคยพูดอะไรไว้มั่นคงในหลักการของตัวเองเข้าไว้รักษาคำพูดให้ได้นะคะอย่างแรกอย่างที่สองคือ เอ่อ สภาเนี่ยควรจะต้องแสดงความจริงใจนะคะในฐานะเป็นผู้แทนของประชาชนเนี่ยควรจะต้องแสดงความจริงใจด้วยการผ่านทุกร่างไปก่อนอย่างที่เราบอกมันเป็นวาระของการรับหลักการเองนะคะเป็นวาระของการรับหลักการเองผ่านไปเถอะแล้วค่อยไปเถียงกันก็ได้แล้วก็เน้นย้ำอีกนิดนึงว่าตอนที่ไปเถียงกันในวาระสองอะค่ะเปิดพื้นที่ให้ภาคประชาชนเข้าไปเถียงด้วย ไม่ใช่เถียงกันเองนะคะเดี๋ยวถ้าเถียงกันเองไปเดี๋ยวมีข้อถกเถียงออกมาแล้วอ่าไม่ได้เปิดรับฟังเราเราไม่ได้มีโอกาสเข้าไปพูดเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวเออมันก็ไม่หาทางลงหาทางออกกันไม่ได้อีกนะคะไม่เอานะคะไม่เอาเปิดทางให้พวกเราเข้าไปคุยด้วยในวาระสองด้วยนะคะและข้อที่สามเออและในข้อที่สามก็คือ มาคิดว่าภาคประชาชนทุกคนยืนยันร่วมกันอย่างหนักแน่นอยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี้ยมันต้องเป็นรัฐธรรมนูญใหม่ที่เขียนใหม่ได้ทั้งฉบับจริงๆอย่าติดล็อกอย่าติดเซ็นเซอร์อะไรเลย และจะต้องมีกระบวนการร่างที่มาจากสสรหรือว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่าได้มีตำแหน่งไหนพิเศษนะที่มาแทรกแซงอำนาจของประชาชนนะคะอย่าได้มีอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งนี่เป็นหลักการสามหลักการสำคัญนะคะที่เราต้องการส่งเสียงถึงรัฐสภานะคะถ้าหากว่าทุกท่านที่ฟังอยู่ชมอยู่เห็นด้วยกับสามหลักการนี้นะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลงชื่อด้วยกันค่ะผ่านเว็บไซต์ change dot org นะคะในแคมเปญผ่านสองห้าสอง ผ่านสองห้าหกสักทีอยากมีสสรเลือกตั้งนะคะนี่คือชื่อแคมเปญนะคะ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้นะคะเว็บไซต์อยู่ทางด้านนี้สแกนได้เลยใครยังไม่ได้ลงชื่อนะคะตอนนี้ลงได้เลยตอนนี้เกือบถึง หนึ่งพันห้าร้อย รายชื่อแล้วนะคะเกือบถึงสุดยอดค่ะเกือบถึง หนึ่งพันห้าร้อย รายชื่อแล้วนะคะและเราหวังว่าวันที่ สามสิบสี่ นี้คงได้เพิ่มอีกจำนวนเยอะแน่นอนนะคะนอกเหนือจากการลงชื่อใน change dot org แล้วนะคะลงชื่อเสร็จแล้วท่านแชร์ได้นะคะท่านแชร์เชิญชวนให้เพื่อนพี่น้องของท่านลงชื่อเสนอหลักการด้วยกันได้นะคะถือเป็นการแสดงออกในช่องทางทางออนไลน์ไปด้วยเลย และเมื่อแชร์ไปแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กอยากเลือกตั้งสสรด้วยนะคะติดแฮชแท็กอยากเลือกตั้งสสรด้วยนะคะ อันที่สามถ้าหากว่าอยากสนับสนุนอุปกรณ์รณรงค์อื่นหรืออยากมีเครื่องมือรณรงค์เป็นของตัวเองนะคะแผ่นพับใบปลิวสีเขียวนะคะอันใหม่มีแจกอยู่ข้างหน้าไอรอทำมาใหม่แล้วนะคะอัปเดตเนื้อหาเรียบร้อยไปเอาได้เลยนะคะเสื้อนะคะนี่ก็เสื้อลายใหม่เหมือนกันนะคะนี่ก็เสื้อลายใหม่นะคะแต่ว่าเนื้อหาข้อความเดิมเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยังคงใช้อยู่ผ่านมาเกือบสองปีแล้วยังคงใช้อยู่นะคะอันนี้เขาขายราคาทุน ถ้าหากจะเอาไปรณรงค์อ่ะเขาขายราคาทุนนะคะรวมถึงสติกเกอร์ด้วยอันนี้ก็ไปซื้อได้และอันสุดท้ายค่ะที่ทุกคนจะช่วยกันส่งเสียงได้ สิบสาม สิบสี่ นี้ไปเจอกันหน้าสภา
เจอกันเลยลูก
สิบสาม สิบสี่ นี้เราจะไปเจอกันหน้าสภาเราจะไม่ปล่อยให้นักการเมืองถกเถียงกันโดยที่ปราศจากการจับตาดูของเรานะคะเราจะเข้าไปเกาะติดเราจะเข้าไปดูทุกคำพูดที่เขาคุยกันว่าเขาคุยอะไรกันนะคะแล้วเราจดแบ็คลิสต์ออกมาว่าใครที่ไม่เห็นด้วยกับการให้ผ่านในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในการปลดล็อกรัฐธรรมนูญฉบับนี้เราจดบัญชีเอาไว้เลยนะคะแล้วเราจะตามเช็คบิลทุกคนแน่นอนถ้าหากว่า สิบสาม สิบสี่ นี้ไม่มีร่างไหนผ่านเลย ในท้ายที่สุดแล้ว ถ้าเราจะต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งและเสนอร่างของประชาชนด้วยกันเองพวกเราก็ต้องทำค่ะเพราะว่าเรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของเราทุกคนที่เราต้องให้ความสำคัญจริงๆนะคะก็ เชิญชวนนะคะเชิญชวนทุกท่านช่วยกันส่งเสียงเราส่งเสียงร่วมกันได้และส่งเสียงไปให้ถึงสภาสภาต้องรับทุกร่างเท่านั้นถ้าไม่รับร่างไหนเลย เป็นปัญหาอีกระยะยาวในระยะยาวแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณหมาย